สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 19 นะครับเดือนมีนาคมนะครับวันนี้มีฤกษ์งามยามดีครับวันนี้เป็นเรื่องของการ ร่างกายตัวเองนะครับทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายตัวเองอาจจะเสื้อผ้าใหม่ๆก็ได้ตัดผมนะครับย้อมผมดัดผมนะครับหรือว่าสปานวดตัวทำหน้าแต่งหน้าหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับหน้านะครับโมหน้าแล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายเราก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ ทางเกี่ยวกับบ้านนะครับขึ้นบ้านใหม่ได้นะครับเอาของเข้าบ้านนะฮะหรือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านกันนะครับหรือว่าจะไปดูบ้านนะครับหรือดูคอนโดนะครับจะดูเฉยๆก่อนก็ได้แล้วตัดสินใจอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะนัดหมายนะครับคู่ค้าคู่เจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับบ้านหรือที่ดินปลูกต้นไม้ยืนต้นตัดนะครับต้นไม้ก็ได้นะครับหรือว่า จะเรียกว่าอะไรล่ะ ค้าขายวันนี้ก็ได้ครับขายหรือว่าทำจัดโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับโอเคเนาะแล้วก็ตามคลิปนี้นิดนึงนะฮะ มีดวงคนชอบถาม ราศีเรานะครับจะไปอยู่กับอีกราศีหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าตัวฉันนะครับนะมีแฟนอยู่ราศีนี้เป็นยังไงบ้างถ้าต้องไปอยู่กับคนราศีนี้นะครับนี่ผมทำคลิปนี้ไว้นานแล้วผมก็เลยเอามา ดูให้แนะนำเขาเรียกว่าแนะนำให้ไปดูได้ครับถ้าต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนราศีต่างๆนี่ครับนี่คุณก็ดูนี่นะฮะถ้าต้องใช้ชีวิตนะฮะร่วมกับคนราศีมันมีทั้ง12ราศีนะครับก็ลองไปดูนะครับดูใน playlist ก็ได้นะครับเข้าไปช่อง VCOCONUT นะฮะแล้วก็เข้าไปใน playlist นะครับผมก็จะมีหัวข้อนะครับถ้าต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนราศี แล้วแต่ว่าเราจะราศีเมษราศีพฤษภราศีอะไรก็ว่ากันไปนะครับได้นะครับก็เข้าไปดูเนาะจะได้รู้ว่า ต้องอยู่ร่วมกันยังไงแล้วก็นิสัยใจคอเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีความนี่เรียกว่านิสัยใจคอลึกๆความลับของเขาเป็นอย่างไรนะครับเราจะได้รู้เพื่อที่จะอยู่กันแบบมีความสุขขึ้นนะครับไม่ได้ไปจับผิดเขานะเพียงว่าเราจะรู้อ๋อนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างนี้เองมันเป็นตามราศีเขาได้เองนิสัยแบบนี้อ๋อจะได้สบายกายใจขึ้นก็ได้ประมาณนี้ครับหรือว่าใครที่แบบมีแฟนหรือกำลังจีบใครอยู่หรือว่ากำลังจะคบหาใครอยู่นะฮะเราจะได้รู้ว่าถ้าเราจะไปอยู่กับเขาหรือว่าจะร่วมอยู่เขานะครับหรือว่าคนทำงานร่วมกันอะไรก็ได้นะครับก็ลองเข้าไปดูว่าแท้จริงแล้วถ้าเราต้องไป ทำงานอยู่กินนะครับกับคนราศีต่างๆเขานิสัยนะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาเป็นอย่างไรนะครับก็เข้าไปดูครับเนี่ยก็พิมพ์ครับว่าถ้าต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนราศีแล้วก็ว่ากันไปนะเมถุนราศีเมษราศีพฤษภอะไรก็ว่าไปนะฮะโอเคครับมาดูเรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้บ้างดีกว่านะครับวันนี้ เลขแรกนะครับที่ใช้ได้ดีเลข6นะฮะต่อมาคือเลข3นะครับต่อมาคือเลข1นะฮะสุดท้ายคือเลข0นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักจะไม่ค่อยใช้กันนะครับคือเลข4นะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้สีแรกเลยนะครับใช้สีน้ำเงินนะครับสีที่2นะครับที่ใช้ได้ดีคือสีเหลืองนะครับสีที่3ใช้ได้ดีคือสีดำนะครับแล้วก็สีสุดท้ายสีที่4นะครับที่ใช้ได้ดีคือสีม่วงนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเขียวนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละเนาะโอเคนะครับ ไม่รู้ช่วงนี้นะฮะว่าเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรนะครับผมเห็น มันเริ่มน้อยลงนะไม่รู้ว่าต่างจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเพราะว่าต่างจังหวัดหลายๆที่นะฮะเพราะว่าผมก็ไปต่างจังหวัดบ้างนะครับตามโอกาสนะครับแต่ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนน้อยลงนะครับไม่รู้ว่าเรื่องของ ค่าน้ำมันแพงหรือเปล่านะฮะแล้วก็แต่ละร้านอาหารก็เริ่มเบาๆบางๆลงนะก็ประมาณนะครับร้านแบบปกติคนแน่นคิวยาวก็อาจจะแน่นเฉยๆแต่คิวน้อยประมาณนี้นะครับคือ คนออกไปเที่ยวน้อยลงนะครับ ทำให้ผมนึกถึงที่ที่หนึ่งนะสมัยก่อนนะครับเคยไป เกาะอยู่เกาะหนึ่งนะครับเกาะนั้นตอนนั้นยังไม่ค่อยดังหรือตอนนั้นยังไม่ค่อยบูมนะครับและเป็นเกาะที่ไม่ค่อยมีหาดทรายนะฮะมันเป็นหาดหินเคยเห็นไหมหาดหินลงเล่นก็ไม่ได้เดินก็เจ็บนะฮะเป็นหินซะเยอะนะครับมีหาดทรายบางส่วนนะฮะแต่ว่าจำได้ว่าไปแบบ ยังไงล่ะ แพ็คกระเป๋าแล้วก็ไปนะครับไป คือไปสนุกสนุกครับคือไม่ได้วางแผนเลยนะฮะแล้วก็ ขึ้นรถที่หมอชิดนะตอนนั้นวัยรุ่นนะครับขึ้นรถที่หมอชิดแล้วก็ไปเลยนะครับไปกับเพื่อนกัน2คนนะฮะเพื่อนนะฮะเพื่อนผู้ชายนะแล้วก็ไปกัน2คนแบบ นั่งรถไปไหนสักที่เนาะแล้วก็ไปจังหวัดนะฮะประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็ไปข้ามเกาะนะครับเดินทางไม่แน่ใจกี่นาทีนะฮะไปถึงมืดแล้วนะไม่มีที่พักครับแล้วก็ไม่ได้เอาตังค์แบบไปเยอะนะครับกะว่า หาที่พักถูกๆนะประมาณนี้นะครับตอนนั้นวัยรุ่นยังหา เรียกว่ายังไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไปแบบ แพ็คเป้ไปเลยนะฮะจำได้ว่าเดินไปที่เกาะนะฮะโอ้โหมืดตื้อๆเลยนะแล้วก็บ้านสองฝั่งนี้เขาปิดหมดเลยนะฮะเกาะมันเป็นวงรอบนะฮะปิดหมดแล้วนะโอ้หาที่พักก็ไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้นะจำได้ว่า เดินไปแบบโอ้โหใจหายเลยนะกลับก็ไม่ได้เพราะไม่มีเรือเลยนะฮะกลายเป็นว่าพอไปถึงนะครับ เดินแบบเหนื่อยง่วงก็ง่วงแล้วก็ไม่มีที่พักเลยนะครับจนสุดทางเกาะนะฮะคือสุดเกาะเลยนะครับมันมีบังกะโลอยู่สัก 2-3 หลังนะแบบเก่ากึกเลยนะก็ลงไปชะโงกดูนะฮะก็พยายามตะโกนนะครับปรากฏว่าไม่มีคนอยู่เลยนะฮะแต่ว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่าอาจจะอยู่พักแล้วเดี๋ยวเขาไปตามคนมาให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ให้พักที่นั่นนะครับก็โหห้องน่ากลัวนะเข้าไปนึกภาพเอาไหมฮะเหมือนกับหนังผีนะฮะเข้าไปเก่ามากแล้วก็เป็นชั้นเดียวแล้วก็ทุกอย่างลูกบิดก็จะพังห้องน้ำโอ้โหแบบทุกอย่างครบถ้วนนะครับเหมือนกับหนัง สยองขวัญสักเรื่องหนึ่งประมาณนั้นเลยนะฮะพวกหวีดสยองทั้งหลายเลยนะครับคืนนั้นก็เหนื่อยฮะก็นอนนะครับคนละเตียงกันไป <laughs> เตียงคู่เลยนะก็นอนคนละเตียงครับ แล้วผมก็ไม่ได้ไปดูหลังห้องหลังอะไรไปเลยนะครับเพราะว่าก็เข้าอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนนะครับฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะจำได้เลยเพราะว่ายังจำหน้าได้เลยแล้วก็เขาก็ใส่ชุดนะครับนุ่งผ้าถุงนะฮะแล้วก็ใส่ชุดเหมือนคอกระเช้านะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่แล้วก็เขาก็ มาตายอยู่ข้างหลังห้องนะฮะคือเขาบอกว่าเปิดประตูออกไปสินะแล้วในฝันก็เดินตามเข้าไปด้วยนะแล้วก็เปิดประตูมันสีออกเหลืองๆคือเก่าๆนะฮะแล้วก็เปิดประตูปุ๊บข้างหลังมันเป็นหาดนะครับหาดหินเลยมันเป็นผาเลยฮะผาลงไปเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็นหินเขาบอกเขาโดดผาตรงเนี้ยแล้วก็ลงไปท้ายข้างล่างนะฮะ ในฝันโอ้ทำมันตายแล้วยังไงล่ะก็คุยกับเขานะครับแล้วฟังดูน่ากลัวนะสุดท้ายผมก็เลยโอ้ดูแล้วกลัวนะครับก็เลยสะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นเสร็จปุ๊บตื่นมากลางดึกเลยดูเวลา ตีสอง ถ้า ตีห้าจะลุกออกไปข้างนอกแล้วเพราะว่ากลัวนะฮะก็ปรากฏว่า เดินลองนะครับสะกิดเพื่อนเพื่อนก็ไม่ตื่นนะมันนอนไม่หลับนะฮะก็เลยเปิดไฟแล้วก็เอาไฟฉาย ลองเดินไปหลังห้องซิเพราะว่าตั้งแต่มายังไม่ได้ไปเลยนะครับพอส่องหลังห้องโอ้ประตูเหมือนในฝันเลยนะฮะทั้งที่ผมก็ไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าบอกแล้วครับว่าเข้ามาถึงก็นอนเลยนะครับประตูสีเดียวกันเลยลูกบิดแบบเดียวกันเลยนะแล้วก็มีอะไรห้อยๆคล้ายๆกับไอ้ห้อยของเครื่องรางของอินเดียแดงนะฮะเห็นไหมแต่เป็นเยื่อๆเป็นเหมือนกับพวกตาใยแมงมุมประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนในฝันเลยนะแล้วก็ลองเปิดประตูออกไปโอ้โห ภาพเดียวกับในฝันเป๊ะเลยนะ แปลกมากเลยนะฮะยิ่งกลัวขนลุกเลยขนลุกเลยนะฮะเลยกลายเป็นว่าไม่นอนนะฮะนั่ง กดโทรศัพท์ไปเรื่อยเลยนั่นแหละจนตี 5แล้วก็ปลุกเพื่อนนะครับแล้วก็ไปเถอะกลับเถอะประมาณนี้นะครับก็เลยไม่ไปไหนก็เลยเล่าให้ฟังครับโอ้ยคุยยาวเลยนะโอเคนะฮะเดี๋ยววันหลังเล่าเป็นเรื่องเป็นซีรีส์ซะเป็น แยกคลิปดีกว่าเนาะโอเคนะฮะก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์นะใครมีเรื่องอะไรที่แบบไปเที่ยวไหนแล้วดูน่ากลัวน่ากลัวเขียนมาคุยกันบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนนะครับในช่วงนี้ครับคนราศีเมษนะครับมีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับคือเรียกว่ามีเรียกคนขัดใจนะครับสมมติว่าคุณวันนี้คุณตั้งใจจะทำอะไรหรือไปที่ไหนนะครับอาจจะมีคนแบบเบรกนะครับไม่ให้ไปหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนสถานที่นะครับคือมีคนขัดใจแหละนะครับฉะนั้นวันนี้พยายามรักษา อารมณ์รักษาอาการนิดนึงนะครับหรือว่ารักษาทรงนิดนึงนะครับคือมันมีคนทำให้เราหัวร้อนนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะและส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่ใครนะมันจะเป็นคนใกล้ตัวเรานี่นะฮะบางคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นแฟนเราอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นวันนี้กิจกรรมที่ทำก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันมีอะไรที่มันพลิกไปพลิกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับแต่ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยครับวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเจ็บเนื้อเจ็บตัวทำอะไรหรือว่าขับรถเดินทางระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับพื้นดวงนะจริงๆเหมาะกับการทำบุญนะผมว่าก็เรียกอารมณ์นะครับของการทำบุญสร้างกุศลหรือว่าดวงชะตามันน้อมนำนะครับให้ทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้ามีโอกาสก็ทำอะไรนิดๆหน่อยๆหรือว่าทำตามกำลังของเราก็ได้นะฮะถ้ามีเวลาเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายครับในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวนะครับมันจะแบบของหมดนะแล้วก็ส่วนใหญ่สังเกตไหมคนราศีเมษนะ เวลาของหมดมันจะหมดพร้อมๆกันนะครับ ของในครัวเรือนของในห้องน้ำของในห้องนอนของอะไรก็ตามนะคือพอหมดหรือว่ามันเสียหรือมันโอ้โหมันมารายจ่ายมันมาพร้อมๆกันนะครับหรือว่าของอะไรที่เกี่ยวกับส่วนตัวนะครับมันมาพร้อมๆกันนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายวันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านหรือค่าใช้จ่ายส่วนตัวและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวประมาณนี้นะครับก็เตรียมความพร้อมนิดนึงนะเพราะว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับมันตึงๆนะฮะยิ่งใกล้ๆจะ ค่อนเดือนหรือว่าครึ่งเดือนหลังแล้วนะครับวันนี้เดือนนี้31วันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะดึงเงินนานนิดนึงนะใครที่ประคองการเงินนะครับแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของความรักนะครับวันนี้มุมดาวความรักนะครับดาวพระศุกร์คือดาวความรักนะครับโคจรยังอยู่คู่กับดาวพระเสาร์อยู่นะครับและตัวนี้ดาวพระจันทร์นะฮะโคจรอยู่ในภพอรินะครับพระจันทร์มาจากพันธุนะครับมันแสดงว่าอาจจะมีเรื่องขุ่นๆเคืองๆอารมณ์หรือว่าไม่ค่อยได้ดังใจเกี่ยวกับเรื่องคนที่เรารักหรือว่าคนในครอบครัวแล้วสักหน่อยนะครับพยายามสงบสติอารมณ์นิดนึงหรือว่าอาจจะเป็นคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายก็ได้นะฮะแต่ว่าผมว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของความหงุดหงิดใจแล้วก็ไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่าห่วงกังวลอะไรเกี่ยวกับคนบางคนนะครับเกี่ยวกับบ้านเราหรือคนในครอบครัวเราประมาณนี้นะฉะนั้นก็ให้เตรียมความพร้อมแล้วก็ให้เตรียมเรื่องของ จะบอกว่าอารมณ์วันนี้ใจเย็นๆวันนี้ใจเย็นๆนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับวันนี้ที่น่าสนใจอย่างแรกครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆอย่างที่2ครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเรียกจุกเสียดแน่นท้องนะครับหรือว่ามวลท้องไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างครับต้องระมัดระวังเรื่องอาการปวดฟันเสียวฟันครับและท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้เข่าเลยนะฮะขาเข่ามีปัญหาแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเรียกว่าก้นกบนะครับช่วงนี้ร่างกายมันแปลกๆเนาะรวนๆไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเหมือนกับ3วันดี4วันไข้หรือว่ามันแบบดีไม่ 100% นะฉะนั้นดูแลร่างกายให้มากๆด้วยกันนะครับโอเคนะฮะต่อมาชาวราศี พฤษภนะฮะ ราศีพฤษภโอเคพื้นดวงครับราศีวัวนะฮะวันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับบางทีคุณอาจจะไปไหนมาไหนกับคนในครอบครัวก็ได้เนาะแล้วก็มีเรื่องของการไปเส้นทางไหนคุณเผื่อเวลาแล้วก็เผื่อร้านหรือว่าเผื่อ ยังไงล่ะ1รถติด2นะครับไม่มีที่จอดรถ3ไปถึงแล้วร้านนั้นไม่ขายหรือว่าสินค้าหรือว่าของหรือเมนูนั้นไม่มีหมดอะไรเงี้ยนะครับคือมันมีเรื่องของเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับฉะนั้นวันนี้เดินทางไปไหนนะครับเผื่อเวลาแล้วก็เผื่ออารมณ์ไว้นะเพราะว่ามันมีอะไรที่ทำให้เสียอารมณ์นะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกแล้วก็วันนี้มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำคุยในสิ่งที่เราอยากคุยไปในสิ่งที่เราอยากไปนะแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับในช่วงวันนี้ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะซื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับส่วนตัวแล้วซื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับคนที่เรารักบางทีก็จะเป็นลูกเราแฟนเรานะครับบุปการีหรือว่าญาติพี่น้องอะไรของเรานะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับท่านเหล่านี้จะค่อนข้างเยอะนะบางครั้งอาจจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เตรียมความพร้อมเรื่องอารมณ์เรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงแล้วกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสหารายได้พิเศษก็หานะแต่ถ้าหาไม่ได้คุณต้องเตรียมเรียกว่าจำกัดเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้างนะครับในช่วงนี้เรียกว่ามันมีแต่ว่ามันมีเรื่องจำเป็นทั้งนั้นเลยนะฮะผมเชื่อว่าคนราศีพฤษภนะครับมีความจำเป็นแต่ละอย่างแต่ละเงินแต่ละก้อนแต่ละการใช้จ่ายนะครับผมเชื่อว่าค่อนข้างมัธยัสถ์แล้วก็รัดกุมดีกว่าสมัยก่อนมากที่สุดแล้วนะโอเคฮะต่อมาเรื่องของ ความรักบ้างนะครับวันนี้ผมว่ามุมดาวความรักใครที่โสดเนาะเหมาะกับการพูดคุยนะครับหรือว่าพบเจอหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์หรือไปไหนมาไหนด้วยกันนะดวงเรื่องของความรักวันนี้ดีนะฮะฉะนั้นก็เหมาะกับการใกล้ชิดสนิทแล้วก็ทำอะไรด้วยกันเนาะแล้วก็ต่อมาทำอะไรด้วยกันนี่ไม่ใช่ไปทำอะไรด้วยกันแบบนั้นนะฮะคือเรียกว่าไปไหนมาไหนนะครับหรือว่ามีกิจกรรมหรือว่าจะไปที่ที่เราอยากไปอะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้ก็โอเคนะก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแหละแล้วก็เรื่องของ คนที่มีคู่มีแฟนครับช่วงนี้มุมดาวความรักนะฮะเป็นความรักที่ จะบอกว่ามีอะไรในใจนะครับคาใจกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอย่าไปใส่ใจนะครับบางทีมันมีเรื่องให้ขุ่นๆเคืองๆเล็กๆนะฮะบางทีมันอาจจะเป็นการกระทำของเขาหรือคำพูดของเขาเลยก็ตามนะครับพยายามก้าวข้ามจุดนี้ไปได้ครับเพราะว่าบางทีบางคนอยู่กันมานานเลยนะอยู่กันมาเป็น ปี3ปี5ปี10ปี20ปีนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอะไรที่จุกจิกจุกจิกอย่าไปคิดมากนะครับแล้วก็ต่อมาจริงๆวันนี้เหมาะกับการไปไหนมาไหนด้วยกันนะหรือว่าเติมความหวานเติมอะไรด้วยกันนะครับสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือไมเกรนปวดหัวแล้วก็ความดันนะครับแล้วการปวดหลังครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวช่วงนี้รู้ว่าเหมือนกับบ้านหมุนนะครับหรือว่าคลื่นไส้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับประมาณนี้แหละดูแลร่างกายมากๆนะครับจำเป็นจริงร่างกายเพื่อแข็งแรงนะฮะโอเคครับต่อมาฮะชาวราศีเมถุนบ้างนะครับวันนี้ครับคนที่อยู่ในราศีเมถุนกับกิจกรรมหน้าที่การงานอะไรก็ตามที่เราทำนะวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับวันนี้เหมาะกับการทำกิจกรรมเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับบางครั้งคุณอาจจะ มีการทำกับข้าวในบ้านกันนะครับหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับวันนี้เหมาะกับการเติมความสุขนะครับ ให้กับคนในครอบครัวนะครับเพราะว่าบางทีหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลา2ครับบางทีต่างคนต่างยุ่งอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าวันนี้ว่างมองจริงก็เหมาะกับการอยู่กับครอบครัวให้โชคให้ลาภอะไรด้วยนะแล้วก็ประการต่อมาฮะในช่วงนี้นะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายครับมันเป็นค่าใช้จ่ายยังเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวอีกเลยนะครับ ช่วงนี้แปลกนะคือมันมีรายจ่ายพิเศษพิเศษเข้ามาบางทีคุณอาจจะซื้อของเข้าบ้านนะครับหรือของบางอย่างมันเสียมันพังหรือว่าเตรียมจะต้องเสียเงินแล้วเพราะว่าบางอย่างมันกำลังจะเสียกำลังจะพังอะไรประมาณนี้นะฮะเตรียมไว้เลยนะครับแน่นอนเจอแน่ๆครับในช่วงเอาจริงก็ขวบเดือนนี้นะแต่ผมก็มองในช่วงวันสองวันนี้นะครับมีเรื่องค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของงานสังคมแปลว่าคุณอาจจะนัดหมายกับใครนะครับกับเพื่อนฝูงกับแฟนกับอะไรก็ได้นะครับคือค่าใช้จ่ายเรื่องราวของการ พบเจอหรือว่านัดหมายใครประมาณนี้ครับค่าใช้จ่ายช่วงเหล่านี้มันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ประการต่อมาฮะมันจะได้ข่าวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับระวังคนใกล้ชิดใกล้ตัวเป็นโควิดด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้คนที่โสดนะฮะจะบอกว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในการที่จะ รีบสนิทนะห้ามรีบสนิทนะครับก็เรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าวันนี้คุณอาจจะเจออะไรที่แบบโอ้หงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจแล้วก็ไม่ค่อยจะรู้สึกบันเทิงใจอะไรประมาณนี้ครับคือเรื่องของคนที่โสดแล้วคุณคุยกับใครอยู่ด้วยนะฮะไม่ค่อยวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะมีเหตุให้แบบไม่ค่อยเข้าใจบางเรื่องกันนะครับประมาณนี้นะฉะนั้นวันนี้ถ้าเจอก็ใจเย็นๆแล้วก็พยายามคุยเรื่องสบายๆนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนครับในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในการพบเจอพูดคุยวันความรักค่อนข้างดีเฉยเลย แล้วก็ทำอะไรกันนะครับวันนี้ก็มีเรื่องดีๆข่าวดีๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรเกี่ยวเรื่องคนรักก็ได้แต่เพิ่งคาดหวังอะไรเขาเยอะนะบางทีเขาก็ทำได้หรือว่าช่วยเราได้ตามกำลังของเขาแค่นั้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้นะครับช่วงนี้ผมว่าดวงของแฟนเราเขาค่อนข้างเครียดในเรื่องงานหรือว่าเครียดเรื่องการเงินหรือเครียดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยทำให้ช่วงนี้มันจะรู้สึกว่าเขาดูจืดๆดูแบบมันหมางเมินหรือว่าดูแบบ มีอะไรในใจอยู่ประมาณนี้ครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ปลอบใจเขามากๆก็ดีเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับเรื่องแรกครับคือกรดไหลย้อนครับอย่างที่2ครับคือการเจ็บคอนะครับหรือว่าร้อนในนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในวัยสวนะฮะช่วงนี้ครับมีอาการก็เรียกปวดหลังปวดคอนะครับประมาณนี้แล้วก็ดวงตาสายตามีปัญหาแล้วก็ระวังภูมิแพ้ด้วยนะครับโอเคครับมาดูบทสรุปนะครับคนราศี เมษนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมนะครับบทสรุปนะหน้าที่การงานใดๆก็ตามวันนี้มันขลุกขลักนะครับไม่ค่อยสะดวกหรือว่ามีอะไรที่แบบพลิกไปพลิกมานะเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยครับแต่ถ้าไม่ได้เตรียมแผนสำรองคุณก็ให้รู้ว่า มันพลาดได้มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่เป็นไปตามนั้นได้เนี่ยให้รู้อารมณ์มันนั้นก่อนแล้วก็พอมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนนะครับแผนการแผนงานสถานที่โอเคก็ค่อยตามน้ำนะครับกับสิ่งนั้นไปใจเย็นๆนะฮะอย่าไปซีเรียสเครียดนะครับชีวิตมันไม่มีอะไร perfect หรอกบางทีมันก็มีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจนะครับเพอเรื่องไม่ได้ดั่งใจมากกว่าเรื่องที่ได้ดั่งใจด้วยนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นชีวิตประจำวันแล้วกันเนาะแล้วก็ลุยต่อไปนะครับเกิดอะไรขึ้นค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ เรียกว่าเสน่ห์คนราศี เมษนะครับวันนี้เสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับสีเข้มๆเข้าไว้นะครับโงเ่เฮงเด่นบนใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาทำดวงตาให้มีเสน่ห์ทำดวงตาให้มีพลังทำดวงตาให้สุขสว่างสดใสเขียนตาให้โดดเด่นก็ได้นะก็ประมาณนี้ครับตากับคิ้วนะฮะแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับนะครับสัปดาห์นี้นะฮะ clear and clean ห้องน้ำนะครับพยายามมาทำห้องน้ำให้สะอาดนะโอเคครับต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับวันนี้บทสรุปนะครับวันนี้หน้าที่การงานใดๆก็ตามมันมีความคืบหน้านะครับหลากหลายอย่างในทางที่ดีขึ้นนะครับหรือมีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกับคนในครอบครัวในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีอะไรที่ทำนะครับในช่วงวันนี้มีภารกิจกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆแป๊บๆหมดวันละประมาณนี้นะฮะฉะนั้นถ้าคุณตั้งใจหรือรีบทำอะไรก็หรือว่ามีความตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับก็รีบทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอะไรที่มันแทรกมันด่วนหรือมีกิจกรรมอะไรแป๊บๆหมดวันนะฮะแล้วก็เรื่องของเสน่ห์นะครับคนราศีพฤษภนะครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นลายลายเข้าไว้นะครับเน้นความลายเข้าไว้และใช้สีมงคลได้ก็ดีนะแล้วก็เรื่องของโง่เฮงเด่นครับบนใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ปากครับวันนี้ใช้รอยยิ้มก็ได้หรือว่าทาลิปสติกสีเด่นๆก็ได้แล้วก็หรือใช้หน้ากากนะครับที่สีเป็นมงคลหรือสีเด่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับสัปดาห์นี้นะอยู่ที่ห้องนอนนะครับ Clear and Clean ห้องนอนอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของท่านอยู่ในราศีเมถุนครับวันนี้เสน่ห์ของราศีเมถุนเสื้อผ้าครับสีสันสว่างสดใสเข้าไว้แล้วก็เรื่องของ โงเ่เฮงเด่นบนใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับทำดวงตาให้เด่นทำดวงตาให้มีพลังนะฮะแล้วก็หรือว่าถ้าใครที่เขียนตาก็เขียนให้แบบเด่นตากับคิ้วให้เด่นนะครับที่สุดบนใบหน้าประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับไม่ใช่วันนี้นะสัปดาห์นี้ครับคุณจะได้มีเวลานะฮะ เราเรียกว่า clear and clean นะครับให้สะอาดนะครับเก็บข้าวของอะไรที่ไม่ใช้หรือว่าพยายามทำความสะอาดเท่าที่จะทำได้นะครับห้องครัวนะฮะหรือในโซนเกี่ยวกับครัวนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวดีนะครับหรือว่าช่วยเหลือคนในครอบครัวหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆนาเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับจะดีมากๆแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายช่วงนี้เยอะและค่าใช้จ่ายที่แบบไม่ได้เตรียมการหรือมองไม่เห็นค่อนข้างเพียบนะฉะนั้นก็ save เรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงแล้วกันนะผมมองว่าบางทีคนราศี เมถุนนะครับทุกอย่างมันก็อยากก็เรียกว่า ทำเพื่อผู้อื่นนะฮะบางทีเราใช้หลักๆก็ไม่ค่อยได้ใช้กับตัวเองสักเท่าไหร่ใช้กับคนในครอบครัวใช้กับแฟนเราลูกเรา คุณพ่อคุณแม่เรานะครับเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นแต่ก็บริหารการเงินดีๆล่ะมันยังมีเวลานะครับที่กว่าจะสิ้นเดือนอีกนะครับเดือนนี้31วันนะฉะนั้นมันจะยาวเป็นพิเศษนะฮะโอเคครับว่าลาไปก่อนครับมีความสุขมากๆนะครับถือว่าเป็นวันเสาร์ที่ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ